สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีเอฟซี such such been, oh. wow. no. SD D สุขทุกคนเนาะสวัสด erm ีเพื่อนๆด้วยจ้าไปดีเด้อร์มินียกัมแซงหน้ามือแรกน้องไอ้คำแซงกับไอ้ผึ่งมาหอดบังเสารนี่สิเนองกาตอนนี้กาพวกเฮาสีผ้ากันไปรอไปรอใช่แรกแหกแรกพาไปรอจั๊กจั๊กอะไรกันไปสยามไปสยามเนาะสองบอรไอ้ยังไปอยู่สยาม ยังไม่เคยไป,ไปเลยไม่ไต่ออไอโฟนอะไรอะไรสยามมันทำก่อนเสร็จแล้วเขากไปตอนทำยังรเนาะนี่ยังมีแโอ้ยหล่ลย,ยังมีทุกอย่างเลยจ้ะนี่จะผู้สาวผู <c oughs> ้สาวเลยเขาบ็ได้ว่าเขาก็ได้อไดอก <c oughs> เป็นนักเรียนกันนะลูก เด็กไทยหนึ่งวัดนะครับจไปถ่ายกีบเนี่ยพี่น้องโอ้คนใช้ใช้ในกี่ได้เด็ดเนี่ยแต่เก่าอยู่เพื่อนะไรใส่แต่ไปพี่น้องเอ้ยมือนี้ห้ากันสี่ท่ากันเดินทางไปเนาะไอ้แล้วก็มามือแหลกพอดีท่าเล่าไปสื่ออันนั้นเซเว่นเดิเซเว่นมีแบบแกงสีฟันอยากสีฟัดก็เดินผ้าตรงซีเกีวก่อนพี่น้องยังไปซีเกียวลืมอยู่เหมือนกัน ฮัลโหนั่งแท็กซี่ไปอันนี้ก่อนน้องเพื่น้องไปสวนจตุจักรเนาะเพราะว่าเอามีนัดอยู่หันฮัลโหไปดินหันแหละดินสวนจตุจักรก่อนนะครับปล่ยอยไปสยามกันเนาะไปเดี๋ยวเอาง่างไปเขาเซเวนเน่นแล้วฮัลโหลอยากแท็กซี่ไปพี่น้องคุณชี้รถนี้อ่ะไปควรตอนนี้เราเดินมา,นนาลงเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไป คือเขานั่งรถเมย์เพราะว่าสายนี่มันผ่านเนาะรถเมย์สายนี่มันมาพอดีเขาก็เลยที่แรกว่าจีนั่งแท็กซี่ก็เลยนั่งรถเมย์ก็ได้เนาะเพราะว่ามันผ่านพอดีผ่านพอดีเลยประหยัดเพราะว่านั่งรถเมย์ครับแปดบาทคนละแปดบาทเองรถทรายน่ะมันก็ถูกนะขานั่งแท็กซี่สี่คนไปก็น่าจะประมาณร้อยกว่าร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบาทห้าสิบบาทประมาณพี่น้องยหารถบดติดได้ละเวลารถติดจะคือยังสี่ก็สี่าาสราคามันเก็ดทีแพงเกิดที่น้อไป,ป<ะ>เป็นเยอรแยกนอยกว่าน<ป>ี้ย่าเฮาไปฮะอยอากบสนลเลยไปยาฮาเดินทางเฮาไปผอกันอยู่อัส่วนจจัดๆนิดหน่อยกัด อีกประมาณสามสิบนาทีเดีจอหอยเนาะไปฮ้วยเชนอ่อนด้วยออแ,แดดเนาะแดดข้ของนอกครับไม่ใช่ปัญหาเบิกอยู่แดดป้องให้แสงไป,งงงไงงงปทุกคนตอนตอน,นี้เฮาก๊หลังจากที่เฮาเดินทางมาส่วนจะจัดเนาะและเฮากา๊ลงลงรถมีมาแล้วเฮากา๊มาถ่ายคอนเทนต์กันเนานะ ทีส่สวนที <fin anta> <ots> <Me ji> no? ่สวนจะจุ๊กๆเลยฮาวก็ได้มากเจอสองสาวสบายดีสาวเมจิกับสาวยูมิเนาะทีทีเฮาเลยนัดกันอยู่สวนเนี่ยเอาไปเนาะมาลีชื่อของใครชื่อของก็ขอเลยจะชื่อยังอ่องเมจิคอยชื่ออาซูจิเนื้อคู่บ่ดีสี่สองต่อนเนื้อคู่สี่สองต่อนเลยแหละ สุจิเมจิคนณตอนเลยนะเดี๋ยวของเราสี่ภาคกันอ่าไปสยามกันเนาะไปสยามถามความรู้สึกไอ้แจงครั้งแรกได้นี่ครั้งแรกกับบ้มานี่นี่คือเคยมาเคยมาอยู่แต่ว่าสิไปสยามนี่รั้งแรกโอ้บ่เคยไปบ่เคยเห็นสิเป็นจังได๋จขาว่าอยู่หันนี่แต่แบบหนักหนักอยังเพิ่นะ นักคอนเทนต์เขาไทยยังนี่บอกเนว่ามีแต่แบบดาวทิกตอกเอาไลด์ได้เพามแบบไปไลด์เต็มนี่นะเห็นนะเดี๋ยวสิพาไอแซงไปหน่อยแซงไอแซงกับบอเคยไปไอแซงดางยังครับแซงดาวรั่วดาวกําลังสิลุ่มดาวรั่ว ปินขี้ปีนคี้สนใจเขาจะฮือแน่จไปหาเบิึงไอแซงเปิดหูเปิดตาเอาเลยวะสิรับสิรับไปหันเลยตาสว่างเลยนะไปหันเลยพอย่านตื่นเลยนะไอแซงเลยย่าวสี่ผ้ากันนังอ่า V T S ไปเนาะเพราะว่าไก่ B T S นี่เพราะว่าบอดบอดถงต่อ BJS สายสีเข e SI ียวนั่งไปประมาณหอดเลยมันบ้าหอดเลย47บาทตอนนึงคนหอดคนประมาณจั0นาทีกะว่าบ่เฮ้งหรอกใกล้ๆประมาณ10นาที10นาทีบะเฮ้งสาวประมาณชิปลายชิปนิดๆเนาะเอ๊ะชิปนิดๆพอมันก็ยิ่ไกลบ้านใดพี่น้องแทน ไปเบิ่งน้องกันเนาะส่วนแรงๆเข้าไปห่อสีพอดีพ่นกับสีพอดีงานใายฮู้กับสีพอดีเลยก็มีแสงมี่ยังไงไปเยวเอาไปเดินทางไปอันนั้นคุณละคุณน้องเนียไปสยามด้วยเนาะสยามวันนี้เรากับทีมานิีมวิจัยเนาะตกแต่งเอากะล่างสื่อตัวอยุทธ์ยน้นอนสื่อตัวคนจะร้ายกับคุณน้องเพราะว่า าจะไปสายามเป็คนคนหลังหลายคนอยาจะน่อยนาำหมดแบบเดียวมันเส้น,นามาน้ำกินเปลี่ยนตันีขน่ข้างหบบไวาจเคยนอยูยอบอกว่าไปน,น,นี่ข้นแแน่นแน่แนอะไร เด่นอยู่ชิมีงเนาะมีย่างีไล่ตัวว่แอู่กาออนูกากสยามขึ้บข helmet, ึ้นบ้าดีดม่ได้ับบ้าโอ้ใช่เอาโซนไเจ้าก็โซนก็ได้หรเ่มเดนมนี่ ไม่มีปนตะไบตะไบครับเอพิ่นห้าได้บัตมาเลยเนาะ๋ยวเห้าไปอันนี้ไปมันอยู่สองคนกับเงาเนาะแต่ในการได้แม่เที่ยวเนี่ย

จะมาอยู่กุงมิร์าออยนมอชีอสถาน,นีที่แปดเดด็เด็ที่ดี่ยวจะหจะน่อยคุดนี้สถานีครัสิ ขึ้นรถนะทุกคนไปอย่าไปเจอกันอยู่ <Thank you. S 1> สยามเนะตอนนี้เราก็ออกมาจาก BTS แลนะ้วเนาะถึงแล้วสยาม นพยายามอยู่ฝั่งขวามือเนาะไป่นอะนี่เลปอันนี้เทากับหอนแล้วมันี่หอนแล้วหอนแล้นี่แหละสยายามยาเแล้วที่ก่าอนห่อที่เข่ก่อนเอ้าเลยเ้าอันนี้เนาะพี่แทนเนาะเออเทามนี่ตะขาวๆเพราะส่วนหนังเยนนะเนี่ยอ้ลินโซ่ เอาลิ้น่อน้องิลนกลาง่กองนีเราต้อารที่ไ่เนี่ยมือนีมันของตัวตาสบายเอะกันไร้ทุกคเลแหละคนนี้อยู่สยามนะที่ที่เบสเอ้าไปได้ไหมไร้มือได้ตอมือดีอ่ายมากกับช่วยโอกาสมากใช่ใช่ครับของ้านของมาเนจี่เป็นจะไดคือในเขาถ่ายอยู่เห็นบ่อยตเ็ที่เขาถ่ายเขาถ่ายมันเห็นแค่บางง้มมัน โบเห็นเบิดเนาะเพิ่งไ่เห็นมันเลยครับพอมาเห็นแบบนี้โอ้ยหายเลยนิ่วหายเลยแสงหน่อยเดี๋ยวพากันไปกินข้าวก่อนยังมารอบนกระชากเนาะแต่มันยังมีอีกเบื่อทายหูเบื่องนี่ยยังเป็น้ซนเป็นโซนเลยเป็นซอยอันนั้นคนานขนาะเออเป็นซอยคนยานเลยแต่มันสีบอมีอันนั้นไปมันเป็นซอยคนยานเลยแต่มันสีบอมีรถเป็นซอยเลยนี่เด็กขาวๆพี่น้อง สาลเปียนเขาใส่สุดซาาเปียนสีขาวเขาคูมาเฮียนดึกแเดได้นี่กเยอะดไปหากินเผานะทุกคนอาหารอาหารท่สอาหารวอาหารเลยข้าเหลือ

สามด้วยสี่ข่อยเดีคนหนึ่งยีมาอยู่เลยครับ่ด้วยห้าอีอัาอีครับร้านชื่ออะไรนะรับย่างมงอนางย่างแต่ลอัย่างในอันในอันกระไรสุดมึงรดิ้น่นงนะครับทวโลก าห้ามาซื้อของกินยิ้วเขาก่อนเขาสิไปอันไปหาอย่างอีกจะหน่อยเนาะก่อนเขาจะกลับเดี๋ยวเขาไปอย่างอีกจะหน่อยพราเขากรสิได้องากันกลับแหละ แค่นั่งกินนั่งกินแบบโตจีแม่นนองว่างเขาหานั่งกับหนั่งได้เลยฮะถ้าไหนบนนั่งดีเรื่อยเลยแม่นเพราะว่ามันบ่ค่อยสิมีบอนนั่งส่วนหลายคนมันหลายเขาจะสินั่งดิบอนั่งมันหน่อยอยู่พูนมันมีอยู่แต่มันหักคนหลายเขาสีบุยบนนั่งดิไปเดี๋ยวเขาสิไป ไปหากินครับเคาซื้ออะไรได้จังอ่ะเอาไว้รถไปหาบ่ะนั่งเบาะมันเงียบๆเมนไปหานั่งกินข้าวซะวันะได้ก็ได้มาทุกคนตอนนี้เท่ากับซื้ออันนี้มานั่งกินเพราะว่าหิวข้าวหมูปิ้งเจียวมันเนาะเดี๋ยวมาซีมบึงเอาอันนั้นที่อันนั้นเจียวมัน ชิมเบิงองแค่ในเดียวชิมเลยชิมเมืองก่อนมาเที่ยวมาเสียมมาอยากเทใ่แต่เดียวชิมเบิองก่อนเนาะชิมเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยโอเคกับเทลาดจะได้เพิ่กมะขังเลกม้มวนหรือเมื่อยม้วน <laughs> ม้วนแรกๆเขันว่าบ่อยากม้วนไปได้นาะตอนอันนี้มาบัเพิ่ม มาโดนมากเลยสองคนก็ไอแซงเฮ้ยเป้ยผมเมื่อจะพิทมันด่างเพนมาทาารสองสามหมื่นเาเสียวเนาแต่นี่มันจะทิศยังดีเลยอย่ไหนอ๋อใช้อดบาาแหเลยเอ่ีงยวโตเลยวะมันคือแบบนี้เอเป้ยผมเมื่อแหละอยู่นี่แหละ ียวสยากับมาเดินสยามมือหนีพ่าอายแล้วมาเนาะอายเบิดกายกำแสงมาอย่างเบิ่งเพากับไปอันนั้นก่อนแต่ชวนจะจัดกับมาสยามเดี๋ยวจะนอนกินข้าวแล้วนอกไปหาถ่ายคอนเทนต์คือเขาถ่ายเห็นเนาะที่เขายืนสัมผัสหาสัมผัสสาวไทยกายก็กาเล็กๆลองเบิ่งจะคนหนึ่งก่อนโอ้ยลองเบิ่งจะคนหนึ่ง ไม่ใช่คนทำงานเนาะแต่ข้าวจากย่างยู่นี่นะกับอสัมผัสข้าวจากกระ่แดนนี่ไปทุกคนเดี๋ยวเากินเข่าก่อนเนาะมีแห้งละวแเละีแห้งหรอกินเข่าเติมพลั่งก่อนก่อนเท่าสีไปห้ายางเบื้องนะาไไปย่างยูบุนป่ะังไ่ไแต่งทุกคนเดี๋ยวข้าขอตัวกินเข่าก่อนเนาะ เดีย๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิไเด้ขอตัวล่าไปก่อนและเด้อเดี๋ยวเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย,บาย,บาย